อีกแล้วนะครับในรายการมังกี้ฮัสซาทีวีครับตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณเพิ่มนะครับ อยู่กับผมในเกม Minecraft เขาบอกมีคุณ
แม่ว่าไงนะลูกแม่ว่า
มิสเตอร์ไอดิวลีเทวีเขาบอกว่า
แม่ว่า
เออ
แม่คิดว่ายังไม่ได้มา เพราะว่าแม่เห็นว่านาน
เนี่ย
อืม
แม่เรานาน
นี่ฮะ หน้าตาเขานะครับจะเก๋มาก
โอ้โห ที่จริงถ้าพวก ที่จริงถ้าเพื่อนไม่กลับกับแม่เอมก็เหลือเยอะกว่านี้
แม่เอ็มไหนเอ็มผู้หญิงนะ
ครับ อันนี้เพื่อนเพื่อนที่มากลับกับแม่เอมหมดเลย
โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยครับ
อืม
นี่มันใครครับ สวัสดีคุณซอมบี้ คุณซอมบี้ คุณซอมบี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณซอมบี้อยู่ทางนี้ครับ ซอมบี้แยกร่าง
เออวันนี้กินไอ้
ครับ
หมูเค็มกับจับฉ่ายเด้อ
อืมเล่นเหรอครับ
อร่อยที่สุดในโลกแล้ว
สวัสดีซอมบี
เพิ่มชอบหมูเค็มไหมลูก
สวัส้ดีซอมบี้
ซอมบี้น้อย
ไร้สาระไว้สองคนนี้เด้อ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ้าสวัสดีซอมบี้สวัสดี <laughs> ซอมบี้ไม่ตี
เริ่ม จับฉ่ายหมูเค็มนะลูก
ครับ
เพิ่มชอบกินไหมจับฉ่ายหมูเค็ม
เราปล่อยซอมบี้ตัวนี้ไป ให้มันตายตามธรรมชาติ
คืออะไรจากชาย
โอ้ยอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
ให้มันตายตามธรรมชาติอร่อยอร่อยครับ
เพื่อจับฉ่ายอร่อยไหม
ชีวิตครอบครัวนี้กินแต่ จับฉ่าย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแมงมุมอะ
จับฉ่ายคือเอาผักมาต้มรวมกันนะ
แมงมุม
เปิดร้านว่า
มันไปไหนแล้ว นั่นมัน มันจะจัน skeleton ล้างโลก skeleton ฉันอยู่ฝั่งนี้นะ skeleton มันเลยยิงมันเลย part ที่แล้วผมเกือบตายแต่ผมไม่กลัวอะไรแล้ว skeleton skeleton น้อย เดี๋ยวดูเสียงสื่อโอเค คุณไอดิวครับ คุณพูดให้ผม สะทกสะท้านหัวใจมาก แต่ผมเห็นแมงมุมนะ โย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  มีเกือบตายเลย
ดามแล้วดามที่สอบมปไหมลูก
ไม่ครับ
พอพอไหนครับ
มปปพ
อืม
เด็กจบป หก แล้วอะ
อ๋อ ก็ต้องลองสอบดูก่อน
แต่จะไปจุฬาภรณ์ใช่ไหม
ครับ ถ้าเจียพอติดก็ไป
ตื้อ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 
แยกแยกใจเอื้อได้ใช่ไหม
ได้
อ่า
มันรักกันเนาะ
ไม่ดัง
ได้ครับ
จะร้องไห้ตามกันไหม
ไปร้องทำไม
ฮะ
ไม่ลองหรอ
นั่นไงแมงมุมแมงมุม สังเวยชีวิตได้ข้าวสักเจ้าแมงมุมโอ้โหสองตัว แมงมุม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 อยู่ไหนอะโอ้ยหาแมงมุมไม่เจออือตก เย้ เยแมงมุมน้อย ร้อยใจ ตัวนึง ตบแมงมุมตบแมงมุมตบแมงมุมตีตบตบหนีหนีหนี หนี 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 ขึ้นบกครับให้แมงมุมตามมา ฉลาดปะละ เฮ้ย skeleton แมงมุมน้อยคลอยใจ
เพิ่มเขาบอกผลสอบวันไหนแล้วลูก
ทดสอบอะไรครับ
ผลสอบเปิดเทอมเทอมที่หนึ่งเนี่ยไทยเกณฑ์เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เห็นบอกดิ เพิ่มน้อยคลอยใจ เราเห็น skeleton อยู่เนี่ยนะที่นี้ โอ้ยหลบซ่อนได้ดีน้อง อือตบนะตบ เลย เฮ้ย จะขึ้นบ้านยังไง ไม่คิดเลยเราเลยเลยเลย เลยเลยเลยเราใช้สูตรเดิม
ต้องไวไฟ เนี่ยเซิร์ฟเอง
<laughs>
เนี่ย เอ พี
ขอแม่ไปเล่นปะ
อะไร เธอก็จะคุยอะไรกัน
ไม่มีอะไรขอรับ
แล้วพวกนี้ดำไปไหนอะลูก
ไม่รู้
อยู่บ้าน
ไม่ได้ไปไหน
อยู่กับใครอยู่กับพ่อ
ครับ
มาเล่นสิครับ
อย่าเยอะไอ้เอื้อไอ้แสดง
ไม่ได้แสดงนะครับ เอาขึ้นไม่ได้ โอ้ my goodness มาแล้วครับโอ้โหขึ้นได้แล้ว จากการ จากการ การละสักอย่าง หมู กลอยใจ ซ้ำซ้ำจาน ดำซ้ำซ้ำเติม เย้เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้ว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  เข้าได้แล้วนะเข้าได้แล้วนะ เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เข้าได้แล้วเข้าได้ครับทางนี้ เข้าบ้านแบบซับซ้อนได้
โอ้ ใครขับ
น้อยโรยใจ
ใครขับ
อะไรน้อยโรยใจ
ดูรถใหญ่เลย โอ้
สองเราไม่อยู่
ตายตายตาย
ด้วยกัน
โอ้
เห็นเราไม่มีตัวตน
โอ้
โอ้ย
เราดำแล้วนะกลัวไหม้
โอ ย
โอ้น่ากลัว
เออ ขับรถไม่ดูรถเขาเลยเว้ย
สงสัยมองไม่เห็นรถเตี้ยไป
เออ
พูดกันตลกมาก
เรามองดูตั้งแต่
เมื่อไหร่จะเสร็จ
อะไรเหรอ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
อะไรเหรอ
คลิปเสร็จ
อีกนาน เฮ้ย เรียบร้อย ตื้อตื้อตื้อ
ที่ถามใครรู้วิธีเล่นกับเพื่อน
ใครรู้วิธีเล่นกับเพื่อนคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้นะครับคุณดำบอกมา
อย่าอย่าเอื้อ เอื้อเราโพสต์เล่นเกม
ไม่ได้เล่นเกมนะครับ แต่เล่นแต่เกม <laughs> เรามีมุกไง คนดีมีมุกเล่น
ดำดำเล่นเกมนี้ตลอดไหมลูก
เล่นครับ
ไม่เล่นแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้
เออ
เกินไปเอื้อไม่ได้เลยอ่ะ
เกมนี้มา ไม่เล่น
เราดำดำไปเรียนภาษาอังกฤษไหมลูก
เรียนครับ
เรียนวันไหน
วันอาทิตย์
หนึ่งวันใช่ไหม
ครับวันอาทิตย์วันเดียว
แล้ววันวันเสาร์ล่ะ
วันเสาร์ไม่ได้เรียนครับ
อ๋อเราต้องไปเรียนโรงเรียนเนาะ
น้อยลอยใจ
ใช่ไหม
ลูกน้อยลอยใจ
ใช่ครับ
ถ้าปิดเทอม
นี่ก็ต้องไปเรียนนะครับ
ไปเรียนใช่ไหม
ปิดเทอมเรียนครับ
ใช่ครับ
เรียนที่ไหน
เรียนเรียนแต่วันอาทิตย์
อ๋อเรียนภาษาอังกฤษนะ
เอ้า ถามตลกมาก เปิดเทอมเรียนวันไหนครับ
เสร็จก็ไปดูคลิปเอง
ไม่มีอะไรเลย
ทุกคนจะมีชื่อเขา
ไม่มีอะไรเลย ครับจะบอกให้ ต่อไปนี้เสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัว ปรุงรสไปสักหนอใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืม
เพิ่มเสร็จ เราไปไหนกลับบ้านก็แป๊บหนึ่งไหม
แล้วแต่คุณเลยครับ
เยี่ยมมากครับเลย
น้องแจ้น้อย
เพราะว่า
ยังไม่มืดเลย
แค่น้ำเปล่า
เจ๊
มาเติม
แจ้น้อย
เจ๊ไปเลยเจ๊
เราจะเราจะไม่เรียกแจ้เราจะไม่ตั้งชื่อแจ้ เดี๋ยวซ้ำ
จ้า
จ้านะจ้าโอเคเพื่อนแต่งให้แต่งให้
จ้าน้อย
จ้าน้อย โอ้ยช้าจริงๆเลย เร็วๆอันสุดท้าย ไม่มีอะไรทำ
สเต็กไม่มีจานกินไม่ได้
งั้นตอนนี้เพื่อนยังซักผ้ารองเท้าของรองเท้าอะไรเองใช่ไหม
ซักครับ
คุณเอื้อช่วยงานบ้านไหมครับ ช่วย ไม่ได้เล่นแต่เกมช่วยนะครับเป็นเด็กดีนะ
เล่นแต่โทรศัพท์
ไม่ไม่ใช่ เด็กดี
เด็กดี
เด็กดีที่สุด
พ่อจะไปซื้อหนังสือเนี่ยนี่
ตลกจริงๆ
ไปซื้อสมุดได้สองเล่มเนี่ย
สมุดอะไรครับ
ไปที่พิเศษวันพุธนี่
ไม่ไปครับ พ่อบอกขุมคอ อืมมีเอฟเฟกต์ทะลุประตูดู
เขาเรียกลมออกหูเพื่อได้ยินไหม
เอฟเฟกต์ครับ
รู้จักคำว่าโกรธจนลมออกหูไหม
รู้จัก กดเอื้อเหรอ โกรธเหรอครับ
โอ้ทุบอย่างนี้นาน
ไม่นานหรอก นี้คุณเพิ่มเขาแนะนำมา ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน นี่ผมครับมา
ข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำ
ทำอะไร
ทำคน
อ๋อนึกว่าทำคอกม้า
นี่ไงเข้าไปข้างในไหมลูก
ทำคอก
ไม่ครับ ไอสหกรณ์นู่นนะครับ
เอา
ตรงราชภัฏอันนี้สหกรณ์ครู
ไอ้เพิ่ม
ฉลาด
โอ้ยเพิ่มเอ้ย
อันนี้ไปไหนนี่
สากลไหน
สหกรณ์ตรงราชภัฏน่ะ
อยู่ตรงไหน
ข้างๆเทคนิคที่เลยมาแล้วน่ะ
อย่าอย่าทะเลาะกันครับ
ที่เลยมาแล้ว
เพิ่ม ต้องขับยังไงไป
ก็บังคับใหม่สิครับ
เออ
ฉลาดไหม
เมื่อกี้เราได้ติดไฟแดงต้องติดไฟแดง
ขับตรงใช่ไหม ขับตรงไปใช่ไหม
คุณไม่บอกเหรอครับ
ครับ ต้องขับตรงไป
ทางเทคนิคใช่ไหม ไปทางเทคนิคใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ตรงข้ามเทคนิคหรืออยู่ฝั่งไหน
อยู่ข้างๆเทคนิคครับ
ไอ้เพิ่ม โอ้ย
กำลังคิดอยู่นี่จะไปทางไหน
อะไรก็ยังคิดว่าแต่สากลเอาซับครูนี่
คิดอยู่ว่า อันนี้ใช่ไหมมันต้องไปสหกรณ์โลตัสแน่เลย
เอ้ย
เฮ้ยนึกว่าอะไร
นั่งเฉยอีก
สหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์
ไอ้เพิ่ม หัวเราะหัวเราะ
มาน้อยพลอยใจ
เพิ่มไปตลกเนาะตลกไหมลูก
ตลกตลก
ตลก
พ่อพ่อตลกไหมลูก
มาน้อย
ไอ้เพิ่ม
เมื่อ
ตลก
พ่อใจดีไหม ฮะ
ไม่
ใจดี
ใจดีไหมเพิ่ม
วันนี้เราจะลากม้าตัวนี้
ใจดี
มามาเร็ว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 
เพิ่มอย่าแกล้งหัวเราะใช่ไหม นั่งเงียบเลยนะ
ใครเงียบเหรอครับ ก็เร็วๆอยู่นี่แหละครับ เร็วๆเร็วมา
จะวิ่งดีมาตามไม่ทัน
มามันวิ่งเร็วไง มาทำได้ไหม
มาวิ่งกับกบมาวิ่งกับกบมาวิ่งกับกบ
มาเดินได้ไหมมาจะเทพไหม
มาตกระวังมาตก
ง่า เฮ้ย คอกอยู่นี่คอกอยู่นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเข้าไม่ได้หรอ ปิดปิดปิดประตู
อืม ฉลาด
ขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องทุบไอ้ก็ขึ้นหนีสมบัติไปก่อนวะขึ้นกระโดดขึ้นหนีสมบัติแล้วก็ไปอ่ะ
ไม่เว้ย
มันจะไป
ไม่รู้ <laughs> ออกเลย
ออกเดี๋ยวม้าก็ออกตาม
เฮ้ยสูตรสูตรเอฟเฟกต์ นี่ มาน้อยพรวยใจ
เดี๋ยววันพุธเพื่อนไปเรียนพ่อจะไป ปูดินปูนนี่นะ
คุณหินปูนเลยครับ
กับกับโรงพยาบาล มีอ้วน
อ่ะวางไว้ตรงนี้เดินเออเข้าได้ด้วย ขี่ม้า เราจะขี่ม้าให้เชื่องก่อน
อยู่ตรงไหนอยู่ข้างเทคนิคใช่ไหม
ครับ
อยู่ฝั่งฝั่งที่เราจะเลี้ยวไปเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่รอตรงไหน
เนี่ยเราอยู่ในสำนักงาน
แม่บอก <laughs> สารรอเนาะ เพิ่มจะบอกแม่ไหมว่าจะเลยไปไหน
บอกบอกแล้ว
บอกแน่นอนเนาะ บอกว่าพ่อพ่อเอื้อไปส่งที่ไหนนะ
สหกรณ์โลตัสครู
จากกองซับครู สุดยอดไหมเพื่อ
จี พี เอส ดีมาก
เออนั่งหัวเราะแล้ว
เฮ้ย ไข่ไก่ออกมหัศจรรย์คัน คันไก่ โอ้โหข้อมีเพื่อนแล้วเจ้าหนู
เพื่อนร้องไงนะกินไข่ปลาโลโปะ
แกงเทโพบะหมี่โปะคุณเพิ่มก็ร้องเป็นนะคุณเพิ่มร้องสิ
เพิ่มเพิ่มอยู่สีอะไรสีแดง
ครับสีแดง
เพิ่มเป็นนักกีฬาไหมลูก
เป็นครับ
โอ้สุดยอดเลยแล้วเนาะ
เนาะ ไก่แจ้
ไอเอื้อมันร้องมั่วไอไก่ไข่ไม่รู้มันร้องเป็นเอื้อแล้วดิ
อยากกินไข่พะโล้โปะแกงเทโพบะหมี่โปะ
ไม่ใช่เพลงร้องไอเวอร์ชันนั่นน่ะ
กะหรี่โปะ
นี่ มายังไงอีกเนาะ
ไม่รู้
เรื่องเยอะละไอ้นี่เอาโทรศัพท์มา
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love อย่าลืมกด subscribe หรือกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย